สวัสดีครับพบกับผมบอลบอลสูงต่ำพารวยเช่นเคยนะครับก็วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปวิเคราะห์บอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทั้งสองคู่นะครับก็อันนี้นะครับเป็นคลิปคู่ที่สองนะครับแล้วผมจะพาไปดูนะครับเป็นคู่ระหว่าง Benfica นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาแจกอัมสเตอร์ดัมนะครับ ก็เรามาเริ่มที่ Benfica ก่อนเลยนะครับ Benfica ก็เป็นบอลต้นตารางของโปรตุเกสนะครับ ก็ผลงานก็โดยรวมก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับฤดูกาลนี้นะครับเพราะว่าปีที่แล้วนะครับเขาก็โดนสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับแย่งแชมป์ไปนะครับ ส่วนปีนี้นะครับก็ผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูตารางคะแนนของเขานะครับส่วนอาแจกอัมสเตอร์ดัมนะครับเพื่อนเพื่อนก็พอรู้นะครับว่าเขาเป็นบอลดีกรีแชมป์ของฮอลแลนด์อยู่แล้วนะครับ วันนี้นะครับเรทราคามาที่อาแจกอัมสเตอร์ดัมนะครับต่อครึ่งควบลูกนะครับหรือว่าเปิดมาที่ครึ่งลูกนะครับตอนนี้ราคาไหลไปที่ครึ่งควบลูกนะครับ วันนี้นะครับเจ้าบ้านมาในแผน สี่ สี่ สอง นะครับส่วนอาแจกอัมสเตอร์ดัมนะครับมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ ก็อาแจกอัมสเตอร์ดัมนะครับนัดล่าสุดน่าจะเก็บตัวนะครับต่อถึงสองลูกกว่านะครับก็ชนะเพียง หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วผมจะพาไปดูตารางคะแนนนะครับ ก็สถิติที่พบกันนะครับก็เป็นบอลต่ำไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับแต่ว่าปีนี้อาแจกอัมสเตอร์ดัมผลงานค่อนข้างดีนะครับก็ปี สองพันสิบแปด นะครับก็เจอกันในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ เราจะไปดูทางฝั่ง Benfica ก่อนนะครับนัดล่าสุดนะครับ นำบาวิต้านะครับไปถึง สองศูนย์ นะครับกลับมาโดนเสมอ สองสอง นะครับแถมเป็นบอลสูงนะครับจากห้านัดนะครับเป็นบอลสูงถึง ทั้งหมดนะครับห้านัดนะครับ ส่วนอาแจกอัมสเตอร์ดัมนะครับก็เป็นบอลที่ยิงอยู่ฝั่งเดียวนะครับดูนะเพื่อนๆก็มีสกอร์ทุกนัดนะครับแถมเป็นบอลยิงอยู่ฝั่งเดียวนะครับ ก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับจากสิบนัดนะครับเพื่อนๆดูนะครับ ยังไม่แพ้ใครนะครับ วันนี้เรทราคามาครึ่งควบลูกแบบนี้นะครับ เกมมันแข่งกันสองนัดนะครับผมว่าน่าเชียร์ง่ายที่สุดน่าจะเป็นหน้าสูงนะครับวันนี้ผมฟันธงให้อยู่สูงคู่อาแจกอัมสเตอร์ดัมนะครับ คู่นี้นะครับ ผมก็ฟันธงให้อยู่สูงนะครับเพราะว่า Benfica เล่นในบ้านด้วยนะครับคือต้องการสกอร์ก่อนแน่ๆนะครับอาแจกมาต่อแบบนี้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานบอลบอลสองสูงต่ำพาเลยด้วยนะครับก็คู่นี้เป็นบอลสูงนะครับ